สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ เก็บปูกับมาคือเก่านะคะพี่น้อง มาหาอยู่หากินนะคะพี่น้องมาตึกสะดุ้งคือเก่าบาทละพันค่ะบ่อหาร มื้อนี้ก็อยู่เมืองบัวแล้วค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมู่ทีมงานนำกันค่ะฝากติดตามคือเก่านะคะกดไลค์กดแชร์ซอยเก็บปูคือเก่าด้วยนะคะ อาทีมงานนาแกนะคะ <laughs> อาตาจากสุพญาไล่สอจากโลมือนี่
เอาร้อยโลพอ
อร่อยโลพ่อโอเคตาจัก อาจากโลมือนี่
ว่าหลายมันเพิ่นดอก
เบิ่งนะพี่น้องทีมงานค่ะสู้ๆนะคะวันนี้สิงห์ดอกขาวพี่น้องสู้ตายอาสกล สู้ๆจากโลมือน้องละ
สามร้อยบวก
สามร้อยบวกป่ะเฮาสู้สู้มือนี่เฮาตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินปลากันนี้นะคะ อ้าวของแท้ค่ะเก่งใหญ่ค่ะ อาเบเอ้ยเอากินข้าวค่ะค่ะอ้าวเก่งคนสวยยิงภูมิมุนะคะ จ้านักแก่สาวนักแก่นะคะสาวนักแก่ซิตี้
ระวังระวังของไงดึงตัวห่างนะ
จ้า อาคนสวยสาวสาวนักแก่จ้าพี่น้องเอ้ยมาเด้อ มารุ่นป่าซอยกันมือนี่อากินข้าวอย่างพอมาทางทางไหนคะ
แต่สุรินทร์ครับ
สุรินทร์มาค่ะเออเอามันหมานค่ะ พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินป่ากันอยู่นะคะ สู้ๆนะคะวันนี้สู้ตายว่าได้ถอยค่ะเอามาทางไหนคะ
น้องไผ่ครับผม
อืมมันหมานนะจ้า มาปากดีนะพี่น้องเมื่อไหร่บ้านฉันว่าสวยไหม
ได้เต่า
ฮะฉันว่าสวยมองไหนคะบ้านฉันออกสวยก็รับว้ายตายแล้วผม
เอากี่โมงก็มาได้เนี่ย
กี่โผล่เมื่อเย็นนี่พี่น้องเบิ้งตำรวจยังมาปากมาปากปีจ่อเถอะคะ
ใกล้สิวกัน
เบิ้งเนอะพี่น้องเอ้ยฝากติดตามนะครับพี่น้องเด้อ ยังไง สู้ๆนะคะโอ้ยอย่าค่ะ จ้าเอเจอกันอีกแล้วค่ะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันนะคะมื้อนี้ค่ะวันนี้ สู้ๆค่ะอยู่ดีมีแฮงนะคะ
คุณเจตำแหน่งอยู่ว่างไหนครับ
พูนหัวมุมปลาพูดสู้ๆนะจ้าจ้าจ้าบรรยากาศนะคะพี่น้อง
มันหมานครับ
มันมานะคะจ้าจ้า
ครับมื้อนี้ก็ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง
ครับสำหรับ กติกานะครับวันนี้นะครับแหคนละสองผืนนะครับ
อ่าเพิ่น เนาะ บ้านเมืองบัวนะครับเพิ่นเปิดสระ
สองผืนนะครับ
ลงปลานะครับมาในครับ
แค่ไว้ผืนหนึ่งห่าวขึ้นผืนหนึ่ง
บัตรพันหนึ่งนะครับ
ก็ถือว่าได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับระยะ
ก็ลองมาลุ้นมาเชียร์กันเบิ่งว่าสิสมคำลำลือบ่นะครับว่า
พอดีพอดีอยู่มานี้ เบ็ดเบิดไปนอกครับสร้างผืนกองไปไปไปนอกครับเอาแหขึ้นจองครับ
บัตรพันหนึ่งเพิ่นสิ ได้ ปลาหลายปานใดนะครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ
เอาละครับจวดแล้วนะครับ
สำหรับวันนี้ผมก็
เริ่มสตาร์ทกันแล้วนะครับ
ขอให้พี่น้องโชคหมานทุกคนนะครับวันนี้
ลองเบิ่งว่า
ขอเปิดการยกแหปลา
สิเป็นจังไดนะครับว่ามันหมานครับมันหมาน
หนองคาในบ้านเมืองบัว
นี่ครับมือสะดุ้งแห่งเมือง
สำหรับวันนี้ครับ
กาฬสินธุ์นะครับ เจปูสะดุ้งซิ่งแห่งลำน้ำเปล่านะครับ <laughs> นะครับนี่คือบาทแรกนะครับที่ยกสะดุ้งนะครับกะ นะครับ เพิ่นบอกว่า สะดุ้งนะครับบ่ได้ปลดกี่แหนะครับ
มีคนสองแห
<laughs> วันนี้เฮาก็
บ่มีตัวซอยนะครับบ่ถือว่าสะดุ้งหรือแหครับหามมีตัวซอยครับหามลงไปซอยกันนะครับ ใส่ความสามารถของเจ้าของนะครับ
นะครับ เดี๋ยวเดียวนะครับ
เปลี่ยนโตได้ครับเปลี่ยนคนลงไปยกได้สะดุ้งเปลี่ยนแหก็ลงคนเปลี่ยนคนลงไปว่านได้ครับเพราะว่าบ่ให้ซอยกันนะครับ
คือ นะครับ นะครับ
หนึ่งคนต่อสอง
กฎกติกาก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนคนได้นะครับแต่ว่าห้ามซอยกันนะครับคือคือโตไผโตมันนะครับซอยเหลือกัน
นะครับนี่อยู่หน้าผมนี่
นะครับ
เกินสิบโล
ฮัลโหลครับ
โลผมละสะดุ้งดังนี่
ฮัลโหล
สำหรับแหยังบ่ทันได้ไป
ฮัลโหล เออเออเออเพิ่นกำลังลงป่าอยู่ผมกำลังรีวิวไอ้รีวิวไอ้กล้อง YouTube อยู่เนี่ย ลง YouTube ครับผม ไอ้หัวตะพานเดี๋ยว เอาจังคุยกันจังคุยกันแม่จังคุยกัน จังคุยกันเดี๋ยวผมไอ้กำลังถ่ายไอ้ ไอ้
ตึกแล้วบัดนี้
วิดีโออยู่ จังคุยกัน ครับครับครับ
เอ้ยวานเนี่ยคล้อมกันอีกแล้ว ที่กว้างๆก็ได้
แอปนี้คือบาทแรกนะครับก็ น่าสิ ได้ หลายโลอยู่นะครับ บาทแรกของเจปูนี่ นะครับเป็นแบบเป็นปลานิลนะครับ ปลานิลรุ่น สี่ห้าตัวโลนะครับ
โอ้ ครับ
ทีนี้ก็
สำหรับคนที่บ่ซื้อบัตรนะครับ ทีมงานผมกำลังไปนะครับคนที่บ่ซื้อบัตรคืนแก่นะครับผมเห็นนะครับทีมงานผมกำลังไปให้ท่านขึ้นเนาะครับกับว่าสื่อผมจะทำการยึดแหนะครับ
ก็บาทแรกก็น่าสิมาอ่า ไปแล้วประมาณ
บ่ให้แล้วมึงนี่
สี่ห้าโลนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ เมื่อเมื่อแรกเอารอรุ่นกันต่อไปนะครับว่า สิ หมานซ้ำใดนะครับฝุ่นทำพี่น้องทาง ฝั่งตะเวนออกนะครับทางคน มือแหนะครับ เซียนแห
สาระผมกำลังไปนะครับตอนนี้สาระกำลังไปนะครับ สำหรับคนที่บ่ มีสัญลักษณ์นะครับฟังคุณเพิ่นกำลังไปเบิ่งนะครับ ขอให้ท่าน หยุดนะครับ บ่
นะครับ
บ่มีจอบร้อยนะครับวันนี้ผมมีจอบร้อย
<laughs>
เดี๋ยวตนผู้เพิ่นเสียเงินนะครับ
บัตรละพันนะครับบัตรละพันนะครับแล้วว่าคณะกรรมการเพิ่นก็ไปเบิ่งจ้ะครับบัตรลอยบัตรลอยนะครับ
ถ้าผมไปเห็น ทำการหยุดเลยนะครับ อุปกรณ์เลยนะครับถ้าผมไปเห็นนะครับให้ท่าน
<laughs> กำลังตรวจสอบนะครับก็ส่ง
หยุดไปนะครับคนที่บ่มีบัตรนะครับ ถ้าอยากลงคุณมาซื้อบัตรครับคุณมาซื้อบัตรก่อนถ้าอยากลงน้ำเขา
อุ้ยทางพุ่นครับทางพุ่น สะดุ้งถูกครับนะ
เพิ่นกำลังไปนะครับเพิ่นกำลังไปตอนนี้ทีมงานผมไปแล้วนะครับ
ถือหลายครับพุ่น
มื้อนี้คือสิบ่มีจอบไว้นะครับตามที่ผมเบิ่งแล้วเพราะว่าทีมงานผมมีรอบบ่ครับมื้อนี้
เจปูสะดุ้งซิงนะครับตอนนี้กำลัง สาวป่ายครับกำลังตักป่าอย่าง <laughs> นั่นเลยนะครับเดี๋ยว เบิ่งต้องรุนกันต่อไปว่า ชั่วโมงผ่านไปสิเป็นยังไงนะครับ มื้อนี้มื้อ วันที่สิบสองนะครับเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อยู่เปิดหนองที่บ้าน ตำบลเมืองบัวนะครับอำเภอเกษตรวิสัยนะครับร้อยเอ็ดของเฮานะ
เออถึงเช้าถึงแน่เนาะ เอาก็ได้มังมัดแท้ไม่ดีแท้
ครับโอ้ยนู่นครับ
อันนี้บ่ได้ใส่อันนั้น
บอครับใส่สำนี เอาสำนี <laughs> แบบมวนซืนนะครับโอ้ยโบแมนเลย นะครับเบิ่งเบิ่งชมป่านะครับชมป่า ครับนี่คือ ยกที่สามนะครับยกที่สามนะครับยกที่สามของเจปูนะครับยัง มือเซียนเซียนสะดุ้งแห่งลำน้ำเปล่านะครับกาฬสินธุ์เนาครับ เมืองน้ำดำนะครับเพิ่น หากินทั่วราชอาณาจักรนะครับเพิ่น เฮ็ดสะดุ้งขายพร้อมนะครับตั้งเจปูเพิ่นหยิบสะดุ้งขายพร้อมนะครับ หยิบสะดุ้งขายสนใจก็ ติดต่อมาทางเจปูสะดุ้งสิ่งใดนะครับ หยิบอวนบ่ว่าอวนเล็กอวนน้อยนะครับส่วนจักศอกเจปู รับนะครับรับทำนะครับ
มันตะกอนมันจะหมุนไหม
ไอ้บ่าวสกลก็บ่น้อยหน้าขึ้นครับนู่น นะครับ อันนั้นมันบ่ได้ใส่แพนะครับ ใส่ตังยกเอานะครับก็อาจสิ ลำบากนิดนึงนะครับ เราลุ้นให้กำลังใจกันครับว่า จากจากนี้ไป ชั่วโมงผ่านไปบัตรพันหนึ่งนี่ เฮาเบิ่งว่า <laughs> ปลาเพิ่นสิ หนาส่ำใดนะครับสิหนาส่ำใดสิ ทยอยมาส่ำใดนะครับ นี่คือเสียงเกปูเล่าเจปูเล่าเอิ้นว่า เอิ้นพลังนะครับเรียกเรียกพลังนะครับเรียกพลัง <laughs> เรียกพลัง <laughs> ทั้งหมดนะครับ แหเพิ่น เพิ่นสงสัยอิจฉาสะดุ้งนะเพิ่นสิว่านเอาปลาในสะดุ้งแล้วเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เว้าหยอกกันนะครับ ไอ้ต่ำเรา นะครับ อีทาง หนอง หนองนี่นะครับเป็นเป็นหนองชาวบ้านสิบสองไร่นะครับ ก็ทยอยทยอยนะครับทยอย ยกก็เรื่อยๆนะครับ บาทละสองสามโลนะครับบ่คันได้ เอ่อ เจอ จังๆนะครับ
ผลงานวันนี้ค่ะใส่ได้ป่า อ่ะมาเบิ้งมาจะไป สรุปวันนี้นะคะพี่น้อง ผลงานวันนี้นะคะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยจับไว้มันหัดพวก
สู้ๆนะคะ
เจอครับ
ร้อยบวกค่ะพี่น้องมือนี้ สู้ๆนะคะฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สู้ๆค่ะ
ผลงานหนองคา
อ่านบ้านน้องค้ามือนี้นะคะเด้อ
ของเจ๊ปูครับพี่น้อง ยกแล้วว่าอะไรเจ๊
นี่จะละ
ยัง
ไม่เปล่าไม่เปล่าไม่เปล่าผลงานวันนี้นะคะ
เจ๊ปูครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ มาเป็นมานะคะมือนี้
พ่อลอยโลกว่าเจ๊
ร้อย
ลอยบัวครับ
ร้อยบวกค่ะ
ลอยบวกยกกันมาเถิด
ฝากติดตามด้วยค่ะสู้ๆค่ะ